พวกเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วมีภาระด้วยกันหมดทุกคน ภาระที่สำคัญที่สุดนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสั่งสอนว่า ภาราหะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นภาระ เป็นทุกข์อย่างยิ่ง คำว่าขันธ์ทั้งห้านั้น ที่ประกอบไปด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแล้วเป็นอนัตตา คือเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่ และผลสุดท้ายก็ดับสลายไปในที่สุด เมื่อพวกเราเกิดมาแล้ว ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระของเรา คำว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระของเรานั้น คือพวกเรานั้นจะต้องดูแลรักษา ดูแลร่างกาย ดูแลขันธ์ทั้งห้านี้ไว้ให้ดีที่สุด เพราะว่ายามมันเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีความทุกข์ใจ หรือทุกข์กายนั้น เราก็ต้องดูแลรักษา ถ้าเรามีความทุกข์กาย เราป่วยเจ็บไข้ หรือเกิดอะไรขึ้นกับกาย เราก็สามารถที่จะหายาแผนปัจจุบันนั้นมารักษากาย แต่มันจะหายหรือไม่หายนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับโรค ว่าเราเป็นโรคอะไร ถึงว่าหมอปัจจุบันนี้จะเก่งขนาดไหน แต่บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะรักษาร่างกายนี้ไว้ได้ ผลสุดท้ายแล้ว ร่างกายนี้ก็ต้องดับสลายไปในที่สุด ส่วนถ้าใจของเราเป็นทุกข์นั้น สิ่งที่จะรักษาใจของพวกเราได้นั้น ก็คือธรรมะ ถ้าพวกเรามีธรรมะ ใจของเรานั้น ก็ย่อมจะมีแต่ความสุข แต่ถ้าเราปล่อยให้ ใจนั้น เผลอไผลหรือหลงไหล ไปตามอารมณ์ ไปตามความคิดปรุงแต่ง ใจของเรานั้น ก็จะสุขบ้าง และทุกข์บ้าง การประพฤติปฏิบัติใจของเรา ให้มั่นคง เราต้องอาศัยสติ และสัมปชัญญะ เป็นตัวรู้และมีความระลึกได้ อยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น เมื่อมีร่างกายสังขาร ที่เรียกว่ารูป และเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เรียกว่านาม ผลสุดท้ายแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็ต้องดับสลายไปในที่สุด ให้พวกเราจงพิจารณาว่า ไม่มีอะไรเป็นของเรา นอกจากบาปและบุญ คือความดี และความชั่วเท่านั้นที่เป็นของเรา